สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับรายการ Click ไปเที่ยวไปกับผมน็อตริศเฟื่องอารมณ์นะครับผมรายการที่พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจมากมายกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เช่นเคยครับไม่ได้เดินทางคนเดียวครับมีน้องสาวคนสวยมาอีกแล้วครับนี่น้องหลินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ มาบ่อยจริงๆเลยติดใจรายการและติดใจพี่เนี่ยฮะ
ไม่บอกเดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันไม่ใช่
<laughs> โอเครู้ไหมวันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหน
ไปไหนคะ
วันนี้จะไปเชียงรายกัน
เย้ไม่ไปนานมากเลยเชียงราย
นี่ ผมวันนี้เราจะเดินทางไปเชียงรายโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ใช่แล้ว
บางกอกแอร์เวย์ แล้วเขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเรารับรองทุกที่นั่งเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าแบบเราจองไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปชิลก่อนได้ก่อนที่ flight จะบินออก
ถูกต้องทุกที่เลยไม่ว่าจะนั่งที่ไหนก็ไปชิลในเลาส์ได้เช่นกันนะครับนี่แหละเหตุผลที่พี่เลือกสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเพราะว่ามีที่พักผ่อนก่อนเดินทางเนี่ยอย่างสะดวกสบายทีเดียวแต่น่าเสียดายช่วงนี้เลาส์ปิด
ใช่แล้ว ค่ะ อืม โอเค
แต่ไม่ต้องกังวลครับเขายังมีบริการอยู่เช่นเดิมนะครับอาจจะปิดปรับปรุงนิดหน่อยแต่บริการยังมีเช่นเคยนะครับอ่ะพี่ว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วล่ะเครื่องจะออกแล้วเราไปเช็คอินกันดีกว่าไปจ้า
ไปค่ะ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราสองคนก็เดินทางด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเดินทางมาลงที่สนามบินเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสะดวกสบายวันละ2เที่ยวบินกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วแล้วใครที่อยากจะแบบชิลหรือบินง่ายๆแบบเรานะไปได้เลยที่ Click นะคะ www.bangkokair.com หรือโทรง่ายๆที่ call center 1771
ถูกต้องแล้วเห็นอย่างนี้โทรเลย1771อ่ะแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สิงห์พาร์คนะฮะนี่ที่นี่จะมีอะไรท่องเที่ยวกันบ้างเราไปดูกันเลยไป
ไปค่ะ
น้องหลิงจ้าตอนนี้เราอยู่กับพี่เบลนะครับพี่เบลเป็นวิทยากรประจำสิงห์ปาร์คแห่งนี้นะครับสวัสดีครับพี่เบล
สวัสดีค่ะ
นะครับนี่เห็นไหมเรามีมารยาทเรากราบแทบตักกันเลยทีเดียวนะฮะพี่เบลครับพูดถึงสิงห์ปาร์คความเป็นมาเป็นไปเปิดมานานเลยยังมีเนื้อที่เท่าไหร่จุดประสงค์ของการทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
พื้นที่ทั้งหมดนะครับของไร่บุญรอดเนี่ยกินพื้นที่กว่า 8,700 ไร่ครับ
8,700 ไร่ครับ
ครับกว้างมากเลยส่วนใหญ่มันจะเป็นเกษตร3ส่วนนะครับ
ครับ
หน้าหนาวก็จะมีดอกไม้เยอะ
ฮะ
อืม
ส่วนหน้าร้อนก็จะเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ
อ่าฮะ
หน้าฝนส่วนใหญ่เราจะเน้นที่กิจกรรม adventure ครับเราจะมีพวก
ครับ
zipline นะครับปีนหน้าผาจำลองแล้วก็ มีปั่นจักรยานด้วย
อ๋อก็แบ่งเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับผม
อ๋อ ก็ อืม
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบกิจกรรมประเภทลุยๆอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อแล้วมันโซนแรกก่อนตอนนี้เราอยู่ที่โซนไหนครับ
อืม
โซนแรกจะเป็นโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิระบบปิดนะครับหรือไฮโดรโปนิก
ครับ
เหมือนกับ greenhouse ครับ
ไฮโดรโปนิกหรือว่าออร์แกนิก
เป็นออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกด้วยนะฮะผม
แล้วก็ไฮโดรโปนิกด้วย
ใช่
โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในมีอะไรไป
ในส่วนนี้มันจะเป็นพืชผักสมุนไพรที่ส่วนใหญ่มันรับทานได้ครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นการสาธิตปลูกผัก มันจะให้ประโยชน์กับร่างกายอยู่แล้วเหมือนกับเป็นยาไปด้วย
ครับ
ในนี้นะครับเราประกอบไปด้วย
อืม
เป็นผักสลัดต่างๆนะครับผักสลัด
ครับ เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้อันนี้อะไร
โรส
นี่ผักอะไรใช
ครับ red oak ครับนี่
่
Red Oak
ครับแล้วก็จะเป็น
Red Oak
โรสแมรี่ครับ
Rosemary
มีเสาวรส
Rosemary
อันนี้เสาวรสเหรอ
ครับเสาวรส
อ๋อ
อ๋อต้นเสาวรสเป็นอย่างนี้เหรอ
passion fruit ฮะ
อ่ะแล้วตัวลูกมันนะคะลูก
อ๋อเพิ่งเคยเห็น
ตัวลูกตัวนี้มัน
มันยังไม่ออกหรือเปล่า
ยังไม่น่าจะออกครับตอนนี้ยังไม่มีลูกนะครับส่วนหนึ่งที่เราปลูกเราไม่ค่อยนำไปใช้เราปลูกสาธิตแค่นั้นเองครับ
อ๋อไม่ใช้ด้วยเหรอ
อืม
ครับเราจะปลูกให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นความรู้เป็นอะไรพวกนี้ด้วย
อ่า
เราจะมีอย่างใบโรสแมรี่ครับลองใช้มือลูบแล้วดมดูครับมันจะ
โอโรสแมรี่
หอมหอมตะกี้รูดรู้แล้ว
มีกลิ่น ลองดูครับ
อุ้ยจริงด้วยส่วนใหญ่เขาจะชอบไปอบแห้งใช่ไหมคะแล้วเอาไปทำ
หอมมาก
ใช่ครับเอาไปทำ
อาหารเนาะโรส
ใช่
อาหาร
แมรี่
สดๆก็ได้
อิตาเลียนสเต็กอะไรพวกนี้ครับ
อืม
เอาไปอบเอาไปอบเอาไปวางไว้กับเนื้อแล้วอบอันนี้เราต้องควบคุมอุณหภูมิหมดทุกอย่าง
แล้วมัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ภายในนี้เนี่ยเราจะควบคุมอุณหภูมิให้ต่ำกว่าปกติประมาณ5 องศา
ค่ะ
อ่าฮะก็อย่างข้างนอกตะกี้ประมาณ30ข้างในประมาณ 25
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็
ถ้าเกิดหน้าหนาวอ่ะ
หน้าหนาวก็จะต่ำยิ่งกว่านี้อีก
ต่ำยิ่งกว่านี้อีกอ๋อ
ครับเพราะว่าพืชส่วนใหญ่เขาจะชอบอากาศเย็น
ครับ
อืม
ๆชื้นๆสบายๆ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ครับผม อันไหนครับ
เนี่ย
อันนี้จะเป็นข่าครับ
นี่ต้นไม้อ๋อค่ะ
ข่าเหรอ
ครับ
นี่ดอกเป็นอย่างนี้เหรอ เพิ่งเคยเห็นดอกข่าเหรอ
ครับ
เออนึกว่ากล้วยไม้ป่า
จริงเหรอเนี่ย
ไหนหญ้าปักกิ่ง
หญ้าปักกิ่งอยู่นี
นี่เหรอหญ้าปักกิ่ง
ด้านล่าง
่
คือวิธีการปลูกใช้ปักกิ่งเอา
เขาเรียกว่าหญ้า
ไม่ใช่
ชื่อของ
เทวดา
อ๋อ
เขาครับ
ด้วยเนี่ย
โอเคมันหอมติดมือ
มีผักคาวตอง
อะไรนะ
ผักคาวตองครับเคยรู้จักไหมครับเป็นผักที่
คืออะไรอ่ะ
มีสารต้านมะเร็ง
อนุมูลอิสระ สารต้านมะเร็ง
อืม
ต้านมะเร็งเลยครับครับ
เลยเหรอเอาไปสกัดเป็นยาได้ดิ
ประโยชน์เยอะเลยครับทางเหนือเขาจะเชื่อว่ามันเหมือนกับว่ามันชะลอมะเร็งได้
ชื่อต้นเลยนะ
อีกทีข่าว
คาวตองครับผักคาว
ข่าว
คาวตองนี่
ตอง
ตอง
โหสมุนไพรไทยนี่มีประโยชน์มากมายนะ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของที่เป็นผักไฮโดรโปนิกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มีผักอะไรบ้างครับพี่เบลครับ
มันจะเป็นสลัดต่างๆ Butterhead Red Oak Easy Leaf ครับทั้งหมดนี้เนี่ย
ทีละอัน butterhead อันนั้น butterhead
ครับ
red oak
ครับ
นี่
Easy Leaf ครับ
อ่
easy leaf
ครับ
อันนี้
า
green oak
ครับ
โอ้แล้วลิงสงสัยไฮโดรโปนิกคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร
มันคือการปลูกพืชไร้ดินครับ ไร้ดินยังไงนะครับภายในกระบะนี้ในถาดเล็กๆเห็นไหมครับมันจะมีถาดเล็กๆอยู่ระหว่างเรา
ค่ะ
มันจะเป็นหินภูเขาไฟนะครับอยู่ด้านใน
อ๋อ
อุ้ย
มันให้รากเกาะไว้นะครับแล้วเราจะมีรากที่แบ่งออกเป็น2ส่วนคือรากฝอยกับรากแก้วที่ดูดอาหารและดูดน้ำตาม
ครับ
ค่ะ
ราก
ครับ
ผ่านไป มันมีข้อดีคือส่วนใหญ่พาหะนำโรคเนี่ยมันจะมากับดิน
ครับ
ดินต่างๆมันจะมีโรคแมลงอะไรมากับดินแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ระบบนี้มันก็จะทำให้ลดระดับของแมลงไป
อ๋อ
ชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับมีโรงเรือนที่ป้องกัน
เงินป้องกันหมด
เป็นระบบปิดนะครับของเราควบคุมอุณหภูมิระบบปิดคือปิดป้องกันแมลง
ไม่มีอ่ะ
อยากทราบค่ะว่าเนี่ยกว่าจะตั้งแต่เมล็ดอะจนโตขนาดนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
มันจะมีเห็นไหมครับแต่ละส่วนเนี่ยเราจะปลูกไว้1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์จนถึงเดือนครึ่งครับประมาณเดือนครึ่งก็สามารถเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้ว
ก็คือนี่1 เดือนครึ่ง
ครับ
เนี่ย
เกือบ 2 เดือน
ใช้งานได้แล้ว รับประทานได้แล้ว
6 สัปดาห์
ครับ
มากเกินไปกันนี้ก็ไม่ดีเพราะ
อืม
ฮะ
ว่าผักนี่จะแก่เกินไปได้สารอาหารมากเกินไปก็จะรสชาติก็จะไม่อร่อยเท่าที่ควร
ใช่ครับ มันจะกรอบในช่วงนี้พอดีเลย
อ๋
ช่วงนี้ดีที่สุด15นะ
กรอบ
อก็ประมาณ 6อาทิตย์
ฮะแล้วก็ปลูกไล่กันไปแบบนี้อันนี้เราไปใช้ที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ขาย
ส่วนหนึ่งจะส่งไปยังร้านอาหารภูมิรมย์ครับ
ซึ่งอยู่ใน
อยู่ในไร่เราครับ
สิงห์พาร์คอย่างนี้ก็คือมารับประทานอาหารที่นี่รับรองได้ว่าได้ทานผักสดปลอดสารพิษแน่นอน
ครับผม